เด็กดื้อมาอีกแล้วครับ สวัสดีครับฟุกกี้ครับ น้องฟุกกี้เป็นเด็กดื้อไหมเนี่ยวันนี้ เป็นเด็กดื้อหรือเป็นเด็กซน ฮะ เล่นกับใครน่ะ ฮะเล่นกับพี่หมีอยู่เหรอครับ อืม ฮะนั่นอะไร ไหน buddy ไหน buddy ไหนลูก ไหน buddy นั่นพี่หมี ฮะ นั่นพี่หมีครับ ไม่กรีดแม่บอกแล้วไงไม่กรีด ไม่กรีด ไม่ ไม่กรีดครับ นะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก ไม่เดี๋ยวตกฟุก ดื้อสุดๆก็คนนี้แหละครับ ฟุกกี้ล็อกโคครับ เอาเอาเอาไม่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  เดี๋ยวตกฟุกไม่ทำ มาหาแม่ก่อน โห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 